นะพี่นองเลือคนตูคอนเทนเนอร์จากพี่นองากาบางแน่นังนปันไดกันยังไปได้ค่ะพี่นองคเอสเปนสเปนเรือออกสเปน

Det uh, uh, sånn, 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 sånn. Our path is under bridge it's the bridge. the island. Oh, this bridge opened for traffic in 1986. The for the Or it is. Sorry. It was a long expansion bridge in Sweden. It's not anymore. But it is the longest in Gothenburg. And that's always something. Na. มันขนา m e t e า s ห o ่นะขนาดพี่น้องขน,งน,นานดสะพานะสะพ,พ,พ,พานขับี่นอนสะพานสะพาน้ามไปบ้านน้องสาวจ้าพี่นองล้เจเ้าเฮดมาสถางเดดเดีจะี่นอนกันส่วนขนาดเรืออันเดนนลไลให้จากักมาได้เรือไปเยอรมันไปเดนมานก พ <no ี่น้องค่ะมได้ขึ้นเยนจานเนานพี่น้องค่ะเออมองทั้งไหนเนาะมองรถอันรถบานขึ้นโคเป็นรถบ้านบองอันรุ่งน้าเป็นโบตันมันไม่เน่ตติมองีมท่าเรื่องเดอะเอกกรนนเอ็กกรนเดอะโบตัน ไดปตนโกเที <łość> ่วตนไดอว่าไม่นี่บ่มองค่ารถบัสวิสตวิสัตว์แคุลอนรามเเ วังอันอันที่รดลงอันนานาเป็นเลือดเนี่ยในบ่านนี้เตี๋ทานนี่เตมันเลียนลงนเนี่ยนทานี่เต่มันเลียนลงนอีกเนี่ยเพราะว่าเห็นน้องคนนันไทยเห็น้องคนไทยคลิปคลา,ายบ้าน,นี่คนไหนพี่น้องคนไหน,ลง,หนลงเล ได้เก่งเฮ็ดพี่น้องไก่ริมน้ำสื่อบมนมลนราคาตึกถือได้พี่น้องแ,งแพงแพงได้ในการสวยหน้าต่อพี่น้องเนาะเอาไมา้พี่น้องส้มน้ำตาลจ้าเอา,าพี่น้องสำหรับคลิปนี้พาพี่น้องส้มริมทะเลเน,นาะจ๋ะเนาะขอบคุณหลายเด้อที่มาติดตามรับชมขอบคุณหลายค่ะ